พี่พ่อกินอะไรอ่ะ
หืม
กินอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่กินอะไร
แล้วไป นึกว่ากินอะไร
ผมมีอะไรที่ไหนล่ะ
พ่อน้องกินไฟพ่อกินไหมพ่อ
กินดิ เฮ้ยน่ากินอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ อืม
หมดแล้วพ่อเนาะ แล้ว
เฮ้ย
โอ้อร่อยมากเลยพ่อขอบคุณมากนะพ่อ
ตองเอามากินก่อนโอ้โห กำลังอร่อยเลย
โอ้ยเมื่อเช้ากินส้มตำเยอะไปหน่อยจะชิมกุ้งสดด้วยโอ้ไม่เอาแล้วโอ้ เศษนมจากบนพื้นไปไหน
โอ้ยอุ้ยสอง โอ้ยอุ้ยสาม โอ้ย ตอง
อะไรของพ่อเนี่ย
หมดแล้วลูกหินหมดแล้ว
เออ
อะไรเนี่ยคนดูกำลัง อินเลยเนี่ย โอ้โห อะไรวะ
พ่อขอที่ดักผมหน่อย
เฮ้ย
เอ้าพ่อหาอะไรอ่ะ
หาไม่กวาดเห็นไหม
เอาก็อยู่ตรงรักแร้พ่อไง
โอ้ โอ้ก็หาตั้งนานคิดว่าหายไปไหน ตายตายตาย
พ่อหาอะไรอีก
ที่โกยขยะไปไหนอะ
พี่ตอง
อ้าวโอ้โห มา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 
โอ้พ่อนี่ไม่ไหว